สวัสดีท่านผู้ชมรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของ The Icon Group ที่กำลังเป็นประเด็นเป็นกระแสณตอนนี้หลายๆคนออกมาแฉ ทั้งเพจทั้งเป็นบุคคลธรรมดาที่โดนมาก่อนเสียเงินให้กับเจ้านี้มาก่อนออกมาเปิดกันเยอะมากบางคนที่ออกมาเปิดเนี่ยก็คือเปิดเป็นบอสคนนี้แหละแต่เป็นบอสคนนี้ในค่ายเดิมแต่ก่อนเขาเคยอยู่อีกค่ายหนึ่งเปิดค่ายหนึ่งก่อนที่เขาจะมาเปิดใหม่ค่ายนี้ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบเดิมๆของธุรกิจที่เป็นขายตรงแนวแนวดึงคนเข้า หรือบางทีผมอาจจะเรียกมันว่าขายตรงบวกแชร์ลูกโซ่แต่คือไม่ได้แปลว่าเขาเป็นแชร์ลูกโซ่เพราะว่าถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวเสียงโดนฟ้องเพราะแชร์ลูกโซ่ก็คือผิดกฎหมายเลยแต่อันนี้ก็จะเหมือนเป็นช่องว่างทางกฎหมายนั่นแหละเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าช่องว่างอะไรยังไงจริงๆมันก็มีวิธีเล่นนะ พวกนี้มันก็จะมีจุดให้เล่นเหมือนกันอยู่ที่ว่าจะไปหามันเจอไหมเนี่ยแหละค่ายเก่าเปิดเสร็จค่ายเก่าไม่ไหวกำไรน้อยลงปิดละเปิดเจ้าใหม่ไปเรื่อยๆเป็นบอสคนหนึ่งในนั้นนี่คือที่คนแฉหลายๆคนที่เข้ามาในวงการของ The Icon Group จำนวนมหาศาลเนี่ยมาจากช่วงที่เขาโฆษณาในทีวี โฆษณาหนักมากที่บอกว่าคอร์สอะไรกี่บาทเก้าสิบบาทเก้าสิบแปดบาทอะไรก็ตามอันนี้เห็นได้ชัดมากพูดได้เต็มปากมากเพราะเราสามารถไปดูกำไรขาดทุนงบการเงินของบริษัทนี้ของ The Icon Group เนี่ยในปี สองห้าหกสาม ปีนั้นแหละเป็นปีที่มีการโฆษณาลงทีวีแล้วก็อ้างว่าคอร์สเก้าสิบแปดเยอะมากแล้วก็ใช้คำพูดที่ให้คนรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนจะช่วยฉันทำให้คนหลงเข้าไปเยอะแล้วก็สุดท้ายก็เสียตังค์อ้างว่าสอนในราคาถูกลดจากราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวจะมาต่อกันเรื่องนี้จนกระทั่งล่าสุดนี้ The Icon Group ออกมาประกาศเองเลยว่าดาราที่คุณเห็นบนโปสเตอร์ที่เป็นตัวสำคัญห้าท่านเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาแบ่งเป็นสองโพสต์โพสต์แรกสามคนซึ่งสามคนนี้คือหัวใจสำคัญของบริษัทเลยคุณกันคุณมีแล้วก็คุณแซมแล้วก็อีกโพสต์หนึ่งคือสองท่าน สองปกรณ์เลยคุณปกรณ์ทั้งสองปกรณ์คุณโดมปกรณ์แล้วก็คุณบอยปกรณ์ก็บอกว่าเช่นกันบอกว่าไม่ได้มีส่วนในการลงนามสั่งการแล้วก็ไม่ได้มีส่วนในการถือหุ้นอะไรแบบนั้นแต่คือเอาจริงๆนะการที่เป็นผู้บริหารไม่จำเป็นต้องถือหุ้น แล้วการที่ไม่ได้ถือหุ้นก็ไม่ได้แปลว่าจะรอดพ้นได้แต่โอเคกรณีคุณสองปกรณ์เนี่ยมีโอกาสที่จะรอดพ้นดีกว่า แล้วก็ดูจะโอเคกว่าแต่ก็ถ้าถึงเวลามันเกิดอะไรผิดพลาดก็ต้องโดนแหละแต่จะไม่หนักแต่อย่างสามท่านที่เป็นหัวใจหลักที่จะลำบากเพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่าเป็นฝ่ายบริหารแล้วทั้งคุณกันทั้งคุณมีนทั้งคุณแซมเป็นระดับบริหารคุณกันเนี่ยเป็น ซี เอ็ม โอ คุณมีนเนี่ยเป็น ซี ซี โอ ส่วนคุณแซมเป็น ซี อาร์ โอ ระดับฝ่ายบริหารระดับ C ทั้งนั้นน่ะ Chief อ่ะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะแปลว่ามีส่วนในการขับเคลื่อนบริษัทเพราะฉะนั้นจะบอกว่าการที่ไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นแล้วจะไม่ผิดเลยก็คงไม่ใช่เพราะฝ่ายบริหารก็สำคัญเวลาบริษัททำอะไรผิดฝ่ายบริหารก็มีส่วนในการรับผิดชอบอะไรแบบนั้นทีนี้ถ้าเราดูจากที่บริษัททางไอคอนเนี่ยออกมาประกาศกันแบบนี้แปลว่าข้างในต้องมีอะไรต้องมีการกดดันการมีการเริ่มอาจจะมีการโบยกันหรือไม่ เพราะว่าดาราก็ต้องรีบเอาตัวเองออกมาให้ได้อย่างกรณีที่ชัดเจนเมื่อสองวันสองวันก่อนเนี่ย คุณแซมก็ออกมาพูดเอง หรือว่าไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ถ้ามีอะไรเดือดร้อนมีอะไรก็พร้อมจะเยียวยา หรืออย่างคุณมีนล่าสุดนี้คุณมีนก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้คัดงานให้ดีไม่ได้เลือกงานให้ดีไม่ได้ตรวจสอบให้ดีหรือแม้แต่คุณบอยคุณบอยปกรณ์ก็ออกรายการโหนกระแสก็มองว่าตัวเองโง่มากที่เลือกอะไรแบบนี้เห็นไหมฮะตอนนี้ต้องเริ่มเอาตัวออกมาต้องเริ่มปลีกตัวออกมาแล้วเพราะแต่ละคนเห็นไหมแต่ละคนคือคนที่มีอนาคตทั้งนั้นมีชื่อเสียงมาก่อนทั้งนั้นปัจจุบันก็คนรู้จักเยอะพูดถึงก็ต้องรู้จักอนาคตดีแต่ถ้ามาที่นี่คือจบเลยนะฮะอนาคตจะลำบากแต่มันก็ส่งผลต่อให้ตอนนี้หลุดพ้นออกมาโอเคมันก็ดีกว่าแต่อนาคตลำบากเวลาค่ายเวลาทีวีช่องละครอะไรก็ตามเขาจะเอาไปก็ต้องระวังว่าที่คนนี้มีชื่อเสียงไม่ดีมาก่อนจะทำให้ค่ายเขาเสียไปด้วยก็อาจจะลำบากมากขึ้นแต่ก็ตอนนี้เลือกแบบนี้ก็ดีกว่ารีบถีบตัวออกมาดีกว่า ก็จะเห็นภาพได้ชัดช่วงที่ดีๆช่วงที่รายได้ดีช่วงที่ไม่มีการแฉเนี่ยทุกคนก็ดูรักกันดูเฮฮาได้เงินเยอะแต่พอเกิดปัญหาโดนแฉโดนเห็นความจริงอะไรก็ เริ่มจะออกมากันแล้วแต่ถ้าสมมุติมันไม่มีการแฉล่ะแล้วก็ยังมีคนเดือดร้อนไงไอการที่ไม่มีคนแฉไม่ใช่ไม่เดือดร้อนแต่แค่เขาเสียงไม่ดังพอก่อนหน้านี้มีการแฉมาแล้วผมเคยเตือนแล้วก็ย้อนกลับไปมีอีกเพจนึงเคยเตือนเหมือนกันโค้ชซีเคร็ตความลับที่โค้ชไม่เคยบอกคุณอะเพจนั้นน่าเสียดายเพจนั้นไม่ได้ทำต่อตั้งแต่ปีสองสองเขาเคยแฉไปก่อนหน้าสองสองสองหนึ่งประมาณนั้นอันนั้นคือเปิดเกี่ยวกับพวกโค้ชพวกนี้แหละแล้วย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าคุณบอยกับคุณโดมเนี่ยก็อาจจะรอดพ้นแต่ใช่มันไม่มาก เพราะมันจะเป็นตัวอย่างที่เคยมีมาอย่างกรณี Forex สาม ดี ผมคิดว่ากรณี Forex สาม ดี มันควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับดาราในการคัดงานเลือกงานมากขึ้นละเอียดมากขึ้นเพราะอันนั้นคือดาราจะอ้างไม่ได้เห็นไหมผู้เสียหายเยอะมากดาราก็จะลำบากนะมีคดีติดตัวจะโดนติดคุกอะไรก็ตามเพราะ รับงานเป็นพรีเซนเตอร์การที่เราจะบอกว่าอ๋อเป็นแค่พรีเซนเตอร์เฉยๆเราไม่ได้ไปส่วนร่วมกับเขาแต่ในมุมหนึ่งคือ คุณเป็นสะพานให้เขาถ้าไม่มีคุณประชาชนกลุ่มนี้ก็จะไม่เชื่อว่าอันนี้น่าเชื่อถือประชาชนก็อาจจะมองว่าค่ายเนี้ยเข้าไม่ได้อย่าไปเข้าเลยอันตรายแต่พอมีดาราเข้ามาโอ้สร้างความมั่นใจโอ้ดาราดังขนาดนี้ยังมาทำเลยแล้วจะมีอะไรไม่มั่นใจดาราคนนี้เห็นหน้ากันบ่อยเขาไม่หนีไปไหนฮะแบบนี้ไงมันกลายเป็นสะพานเราไม่ควรจะบอกว่าเราเป็นแค่พรีเซนเตอร์ การเป็นพรีเซนเตอร์คือต้องรับผิดชอบแล้วคุณได้ตังค์ไงไม่ใช่คุณเป็นพรีเซนเตอร์แล้วคุณทำให้เขาฟรีซะหน่อยหรือคุณเห็นแก่ประชาชนอันนั้นคุณพูดได้เอาผมมาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าอยากให้ประชาชนมีตังค์ได้ผมไม่ได้รับเงินผมฟรีแต่ถ้าคุณได้เป็นล้านในขณะที่ประชาชนเสียเป็นหมื่น แล้วไอ้หมื่นของประชาชนกลุ่มนี้ทั้งชีวิตเขาเขาเก็บเงินมาอย่างลำบากเสียไปสองหมื่นเก็บเงินมาอย่างลำบากเสียไปหมื่นหนึ่งแต่คุณได้เป็นล้านในขณะที่ชีวิตคุณมากกว่านี้อะไรแบบนี้แต่คือไม่ได้บอกว่าดาราทุกคนนะดาราจำนวนมากคัดงานดูงานมาที่เห็นที่เราเห็นกันก็จะเป็น อดีตอดีตพระเอกอดีตดาราจะไม่ใช่ปัจจุบันที่โด่งดังเป็นกระแสอย่างมากจะไม่ใช่เพราะพวกที่โด่งดังกระแสดาราเหล่านี้เขาต้องจริงจังมากในการคัดงานเพราะว่ารายได้เขามั่นคงแล้วก็อยู่กับค่ายที่มืออาชีพเขาก็ต้องระวังมากหรือบางคนเป็นดาราที่มีความจริงใจ ต่อให้เขาไม่มีงาน ต่อให้เขาลำบากยังไงเขาจะไม่รับงานแบบนี้ก็มีเหมือนกัน แต่โอเคดาราบางคนอาจจะเข้าใจผิด อาจจะคิดว่ามันเป็นแค่การขายอาหารเสริมเฉยๆ ก็อาจจะเป็นได้ มันก็ต้องพิสูจน์ออกมานั่นแหละ แต่ในมุมวิญญูชนอะแค่วิญญูชนมองเข้าไปมันก็แปลกๆแบบตกลงคุณจะขายผลิตภัณฑ์ หรือตกลงคุณจะขายคอร์สจากเก้าสิบแปดบาท หรือตกลงคอร์สคุณฟรีมันแปลกๆ ดูก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของตัวบริษัท The Icon Group เขามีหลายมุมนะ มุมแรกที่เราเห็น ถ้าคนไม่รู้จักเลยมองเห็นป้ายโฆษณาก็เข้าใจว่าอ๋อบริษัทนี้น่าจะขายผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมคอลลาเจน กาแฟยาสีฟัน คิดแบบนั้น นั่นคือมุมแรกที่เห็น อีกมุมหนึ่งที่เห็นนะขายคอร์ส อ๋อมีออกทีวีขายคอร์สแล้วก็อยากให้คนไทยรวยกลัวว่าคนไทยจะลำบากคนไทยเนี่ยรายได้ต่ำกว่าแสนต้องให้คนไทยรวย คิดแบบนั้นขายคอร์ส อีกมุมนึงอีกคอร์สฟรี หรือบางคนคอร์สแต่ละคอร์สราคาไม่เท่ากันบางคนขายเข้าเจ็ดเก้าแปดบางคนขายแค่หลักห้าสิบกว่านี่คือมีคนส่งมาให้ผมดูนะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองแล้วให้ดูเออมันมีหลายราคาตกลงคุณจะเอาอะไรที่ผมมองเข้าไปผมงงเลยนะตกลงคุณอยากจะขายของหรือตกลงคุณจะขายคอร์สหรือคุณจะสอนคนไทยฟรีมันงงมากมันสับสนแต่ที่พิรุธไปกว่านั้นก็คือว่าเจตนามันต่างกันนะเวลาป้ายโฆษณาส่วนใหญ่จำนวนมากจะเห็นเป็นโลโก้บริษัทซะมากกว่า แล้วก็ดูจะเป็นการนำเสนอบริษัทแทนที่จะเป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์ถ้าเราเป็นร้านค้าปกติพวกเดตตอพวกวาซีลีนพวกโชกุบุสึพวกนีเวียกานิเย่พวกเนี้ยเขาขายผลิตภัณฑ์ถูกไหมเวลาโฆษณาเขาต้องนำเสนอตัวผลิตภัณฑ์ให้คนเข้าใจแต่ไม่ใช่แบบนี้อันนี้แปลกมากเหมือนเน้นนำเสนอโลโก้บริษัทเราไปดูตึกร้างที่สาทรอันนั้นคือโลโก้บริษัทหลามาก แล้วผมก็ไม่สบายใจกับการติดแบบนั้นเพราะตอนนั้นผมไปถ่ายผมจะถ่ายวิวไงแต่ก็ติดโลโก้เนี่ยกลายเป็นว่าดูเหมือนว่าคุณจงใจจะนำเสนอบริษัทมากกว่าที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใช่หรือไม่ เวลาสู้กันมันจะเป็นพิรุธคือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยอันนี้เป็นช่องว่างทางกฎหมายใช่ไหมทำให้เขาสามารถทำได้เพราะว่ามุกพวกเนี้ยมุกการอะไรนะชวนเข้าไปประชุมชวนเข้าไปออนไลน์มันมีมานานแล้วใช่อันนี้แค่เป็นมุกที่แบบปรับแต่งขึ้นมาใหม่ในอดีตจะเป็นมุกที่เข้าประชุมที่ผมโดนที่ผมเคยเล่าให้ฟังในขายตรงแชร์ลูกโซ่เนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังก็คือชวนเข้าไปบอกว่าไปประชุมแล้วจะได้ตังค์ประชุมแล้วจะรวยผมก็ไปจริงตอนนั้นไปกับเพื่อนตอนนั้นม สี่เอง แล้วก็ไปก็ไปฟังก็รู้สึกแปลกๆแต่ด้วยความโลภนะตอนนั้นก็คือเขาคั้นมาบี้มาเหมือนเหมือนเหมือนฝังหัวแล้วในนั้นก็จะเป็นความโลภทั้งนั้นเลยในนั้นก็จะมีแต่เรื่องเงินการเอาเปรียบเกิดขึ้นถ้าคุณเข้าไปในนั้นนะหมายถึงตอนนั้นนะที่ผมเข้าไปประชุมอะที่เขาอ้างประชุม จะมีความโลภแล้วก็ฝังหัวว่าโอ้ที่นี่คือออฟฟิศเราคือครอบครัวแล้วนี่รถหรู เอาง่ายๆเลยถ้าเป็นครอบครัวกันนะผมขอยืมรถได้ไหม ไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ขับรถหรูมันคือแบบเดียวกันกับปัจจุบันก็จะทำประมาณนี้เลยแต่แค่เปลี่ยนรูปแบบตอนนั้นคือประชุมตอนนี้คือสอนตอนนี้คืออยากให้คนไทยรวยสอนออนไลน์หรือแม้แต่ฟรีสอนเก้าสิบแปดบาทจากราคา เก้าพันแปดร้อย เป็นไปได้เหรอฮะลดจากราคา เก้าพันแปดร้อย เหลือเก้าสิบแปดบาทเนี่ยแหละมันก็ไล่ลงมาจนถึงปัจจุบันคือการสอนซึ่งยุคนั้นเนี่ยผมเข้าไปก็เสียไปเกือบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดหลายคนก็จะโดนไป สามหมื่น เป็นเป็นเหมือนเป็นยศอ่ายศเล็กสุดของผมเล็กสุดแล้วก็มีกลางแล้วก็มีใหญ่ ไดมอนด์อะไรก็ตามพวกนั้นก็จะดูสำคัญดูจ่ายเยอะ แต่ความจริงเนี่ยแหละ อ้างว่าประชุมเห็นไหมตอนแรกบอกผมอ้างว่าประชุมแล้วจะรวย แล้วพอผมทำไปทำมาเนี่ยบอกว่าต้องซื้อคอร์สซึ่งใช่เขาไม่ได้บังคับให้คุณซื้อ แต่เขาล้อมหว่านล้อมคุณให้รู้สึกว่าเอ้ยคุณต้องรวย บีบคั้นแล้วก็อยู่ในมุมปิดทีมงานเขามหาศาลสร้างภาพผมเคยเล่าแล้ว ที่เขาจะพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้คนคนหนึ่งเนี่ยดูยิ่งใหญ่ ทีมงานเขาเนี่ยมากกว่าคนมาอีกนะ ทีมคนมาอาจจะร้อยหนึ่งทีมงานก็ร้อยห้าสิบแล้วอะสร้างภาพลักษณ์บีบกรอบขึ้นมาให้เขาดูสำคัญ ทีมงานทุกคนโอ้ยืนตรงเรียงเป็นครับท่านครับท่าน ให้เขาดูสำคัญ แปลว่าคนคนนี้ต่อไปนี้คนคนนี้จะพูดอะไรคุณต้องเชื่อเขาทั้งหมด อย่างเงี้ย แล้วผมก็อยากรวยอยากมีตังค์ด้วยความโลภแล้วก็นั่นแหละ ซื้อคอร์สซื้อเสร็จเกิดอะไรขึ้นให้ไปชวนคนต่อ เพราะผมบอกว่าพี่มันจะขายง่ายหรอมันไม่ได้ขายกันง่ายๆ ชวนคนไงไปชวนคน หรือแม้แต่บางคนเนี่ยไม่มีตังค์มาซื้อคอร์สแต่มีทรัพย์สินพวกนี้ก็จะแนะนำให้ไปขายให้ไปจำนำแล้วก็เอามาซื้อคอร์สเห็นไหมมันจะมีแต่ความโลภนี่ไม่ใช่วิธีแบบครอบครัวแล้ว แล้วการสังเกตพวกนี้สังเกตได้ง่าย เป็นพวกขายตรงที่หว่านล้อมให้คุณไปเอาคนต่อมาเรื่อยๆพวกนี้สังเกตง่ายๆพวกนี้จะไม่พูดตรงๆ เวลาถามอะไรเขาจะไม่พูดตรงๆ แล้วพอไปถึงจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เนียนขึ้นอ่าเนียนขึ้นของ The Icon Group ก็จะดูแบบเนียนขึ้นนิดนึง ยุคนี้ก็จะเออเข้าไปเรียนเรียนก่อนเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาสอนให้คุณ ใช่สองวันแรกเขาสอนจริง แต่วันที่สามเมื่อไหร่ก็เริ่มละ ก็จะมีเอาโลโก้บริษัทโน่นนี่นั่นมาให้ดู มีโอกาสเติบโต อ่ะ จ่ายเพิ่ม สองพันห้าร้อย จ่ายเพิ่มคุณจะได้เรียนรู้ลึกขึ้น แล้วจะได้สินค้าไม่ได้สินค้านั้นอีกเรื่องหนึ่ง เห็นไหมฮะ ก็จะเนียน แต่สังเกตง่ายๆเขาจะไม่พูดตรงๆ คุณถามข้อมูลทั้งหมด เขาจะชวนคุณอย่างเดียวให้มาลองดู ล่าสุดนี้เนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเองผมก็โดนที่มาชวนไปลงทุนนั่นแหละ แล้วผมอัดเสียงไว้ อันนี้โป๊ะมาก โป๊ะแตกมาก โดนผมจี้จนโป๊ะแตก เดี๋ยวไว้ผมมาเปิดให้ฟัง รูปแบบพวกนี้แหละ ทั้งหลอกลงทุน ทั้งแบบขายตรง แต่จริงๆ เป็นการผสมผสานเพื่อดึงคนเข้ามาคล้ายๆแชร์ลูกโซ่ คือเวลาผมเรียกพวกนี้อาจจะเรียกว่าขายตรงบวกแชร์ลูกโซ่ ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเขาแชร์ลูกโซ่อย่างเดียว เพราะได้แชร์ลูกโซ่เมื่อไหร่ผมมีโอกาสโดนเขาฟ้อง เพราะว่ามันผิดกฎหมาย แชร์ลูกโซ่คือผิดกฎหมายที่แบบไม่มีสินค้า แล้วก็ดึงคนเข้ามาอย่างเดียว หลอกว่าจะลงทุน หลอกว่าจะได้นู่นได้นี่ แต่ความจริงไม่มีอะไรเลย สุดท้ายได้มาเยอะเสร็จก็ปิดแล้วก็หนี แต่อันนี้ก็คือที่ผมเรียกว่าขายตรงบวกแชร์ลูกโซ่ เพราะว่ารูปแบบมันคล้ายๆแบบนี้ เหมือนจะขายตรง เหมือนจะมีสินค้าเพื่อให้มีตัวแทนไปซื้อต่อ แต่มันก็ออกแนวว่าจะต้องไปดึงคนมาอย่างเดียว เหมือนอาชีพหลัก รายได้หลักมาจากการดึงคน ใช่ไหม แล้วแน่นอนมีคนถามเยอะอยู่แล้วว่า เอ้ย แบบนี้มันไม่ผิดกฎหมายหรอ ทำไมตำรวจไม่เห็นจับสักที เพราะอะไร มันเป็นช่องว่างทางกฎหมายใช่ไหม ก็ใช่ ถ้าถามว่ามันคือช่องว่างทางกฎหมายไหม ก็ใช่ แต่ถ้าถามว่ามันมีช่องว่างให้เล่นเขาไหม มันก็มีอีก ก็ใช่เช่นกัน มีช่องว่างในการบิด แต่ก็มีช่องว่างในการเล่นพวกนี้เหมือนกัน อยู่ที่ว่ามีเงินมีเวลายอมลงทุนไหม คนมีเงินคนมีเวลาเนี่ยยอมจะลงทุนไปสู้ไหม ถ้าผมมีเงินมีเวลามากเนี่ยผม จะเอาตัวเองเนี่ยลงทุนไปสู้กับพวกนี้จริงๆ แต่ไม่เหมือนกัน ต้องให้คนที่เขามีกำลังมากกว่า ผมเองก็ต้องระวังว่ามันจะมีเรื่องคดีมีเรื่องเวลา แต่มีช่องว่างในการเล่น ยกตัวอย่างช่องว่างอย่างเช่น เราบอกว่านี่คือแชร์ลูกโซ่ นี่คือการให้ผมไปชวนคนต่อมาเรื่อยๆ เขาก็จะโต้กลับว่าอ้าวคุณได้สินค้า ก็มันมีสินค้าเพราะว่าเหมือนคุณจ่ายเงินเพื่อได้สินค้าไป มันก็ไม่ถือเป็นแชร์ลูกโซ่ เราก็อาจจะโต้กลับไปว่าอ้าวงั้นแบบนี้แปลว่าโฆษณาไม่ตรงตามที่พูด คุณอยู่ในทีวีอยู่ในโฆษณาคุณบอกว่าจะช่วยให้คนไทยมีตังค์จะช่วยหกเสาเข็มหลักในการสร้างธุรกิจออนไลน์อะไรก็ตาม แต่ทำไมพอผมเข้ามาแล้ว คุณดันคะยั้นคะยอให้ผมสมัครคอร์สของคุณ โต้กันแล้วดูว่าเขาจะโต้แบบไหนกลับ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมาไม้ไหน หรือสู้ไปสู้มาก็อาจจะเล่นถึงเจตนาเขา เจตนาคุณเนี่ยต้องการอะไร จะทำอะไรธุรกิจของคุณคืออะไร ขายผลิตภัณฑ์เหรอ แต่ทำไมถ้าดูจากเจตนาในการติดป้ายของคุณป้ายโฆษณาดูหลักๆ คุณติดเป็นป้ายโลโก้คุณ คุณไม่ค่อยนำเสนอผลิตภัณฑ์ เพิ่งมาเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีป้ายเล็กๆนำเสนอผลิตภัณฑ์ก็เนียนขึ้น แต่หลักๆดูที่ตึกร้างสาทรเนี่ยคุณประกาศแต่โลโก้ คุณต้องการให้คนจดจำโลโก้เพื่ออะไร เวลาคนเขาขายสินค้าถามว่า Unilever เนี่ย Unilever ที่มีแบบเครือข่ายในผลิตภัณฑ์ในมือเยอะมาก วอลไอติม แล้วก็พวกสบู่เหลวอะไรก็ตามมากมายเนี่ยของ Unilever ถามว่าเขาจะโฆษณาโลโก้ Unilever ไหม ไม่ใช่ เขาโฆษณาผลิตภัณฑ์ของเขา นั่นแหละคือธรรมชาติ เนี่ยแหละ ตรงนี้ก็จะโยงไปถึงความต่างของพวกขายปกติกับพวกขายตรง ขายปกติก็คือนี่ไง โฆษณาในทีวีถึงผลิตภัณฑ์ว่าเป็นยังไง แล้วก็ประชาชนสามารถไปซื้อตามห้าง ตามร้านสะดวกซื้ออะไรก็ตามเนี่ยหาซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่มีลูกเล่นอะไร แต่ถ้าพอเป็นเรื่องของขายตรง ขายตรงดีๆก็มี แอมเวย์ คือขายตรงที่ดีๆ ที่อยู่ได้ถึงปัจจุบัน แล้วก็รายได้ดีมาก สินค้าคุณภาพดีมาก เป็นบริษัทที่ข้ามชาติจากสหรัฐมาตั้งในไทย ไปตั้งแต่ละที่ทั่วโลก ขายของรายได้ดี แต่ในไทยเนี่ยมันก็จะมีแบบเนี้ย เห็นอาจจะเห็นแบบนี้ ทำแล้วรวย ทำแล้วได้ ดูมันง่าย ก็เลียนแบบ แต่ไปทำให้มันสุดโต่งเกินไป ทำให้ดูเป็นวิธีที่สามารถดึงคนมามากกว่า มากกว่าที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆตัวเอง